สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการทำซ้ำด้วยคำสั่ง for next นะครับ ซึ่งจะเป็นการทำซ้ำโดยมีการกำหนดตัวแปรนะครับ ในการ วนรอบที่แน่นอนนะครับ ในที่นี้จะเป็นการทำซ้ำนะครับ ตั้งแต่ตัวแปร counter นะครับ มีค่าเป็น 1 จนถึง 3 นะครับ และอีกการทำซ้ำหนึ่งนะครับ ก็คือคำสั่ง repeat until นะครับ ก็จะเป็นการทำซ้ำจนกว่า ตัวแปร number นะครับจะมากกว่า0นะครับ เมื่อตัวแปร number มากกว่า0นะครับ ก็จะหยุดการทำซ้ำนะครับ ในบรรทัดแรกนะครับจะเป็นการกำหนดให้ตัวแปร total นะครับเท่ากับ 0 ในบรรทัดที่2นะครับจนถึงบรรทัดที่ 9 จะเป็นการทำซ้ำ เมื่อตัวแปร counter นะครับมีค่าตั้งแต่ 1 จนถึง 3 นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 3 ถึงบรรทัดที่ 6 นะครับจะเป็นการให้ทำซ้ำภายใน บรรทัดที่ 4 จนถึงบรรทัดที่ 5 นะครับ เมื่อตัวแปร number นะครับมีค่ามากกว่า 0 นะครับจะหยุดการทำซ้ำใน loop ของ repeat until นะครับ บรรทัดที่ 7 นะครับจะเป็นการบวกตัวแปร total นะครับกับตัวแปร number เข้าด้วยกันนะครับ แล้วเก็บลงในตัวแปร total นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 8 นะครับจะเป็นการแสดงนะครับตัวแปร total ออกมานะครับ ส่วนบรรทัดที่ 9 นะครับก็คือให้บวกค่าตัวแปร counter เพิ่มอีกนะครับ แล้วก็กลับไปทำซ้ำนะครับในบรรทัดที่ 2 นะครับ ในบรรทัดแรกนะครับกำหนดตัวแปร total นะครับเท่ากับ 0 นะครับ บรรทัดที่ 2 นะครับกำหนดตัวแปร counter เท่ากับ 1 นะครับ แล้วก็จะมีการทำซ้ำนะครับ ในกรอบของ for next นี่นะครับ จนถึง 3 นะครับ นั่นหมายถึงว่าจะทำซ้ำ3รอบนะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ จนถึงบรรทัดที่ 6 นะครับ จะเป็นการทำซ้ำนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ เรากรอกตัวเลขที่ไม่ใช่จำนวนที่เป็นบวกนะครับ ก็คือเป็นจำนวนลบเข้ามานะครับ จะมีการถามนะครับ ให้กรอก number ใหม่นะครับ จนกว่าเราจะกรอก number เป็นบวกนะครับ ตอนนี้นะครับรับค่ามา 5 นะครับ ในบรรทัดที่ 5 นะครับ เก็บลงในตัวแปร number นะครับ ซึ่ง 5 นะครับ ก็จะมากกว่า 0 นะครับ ก็จะไม่กลับไปทำซ้ำใน repeat until นะครับ ในบรรทัดที่ 7 นะครับ นำเอาตัวแปร total นะครับ บวก number นะครับ แล้วก็เก็บลงในตัวแปร total อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ0บวก5นะครับ output total นะครับ ก็แสดงลงในช่อง output นะครับ ซึ่ง total มีค่าเป็น 5 นะครับ ก็เขียนลงในช่อง output เลยนะครับ next counter นะครับ next counter จะเป็นการ สั่งให้ตัวแปร counter นะครับ เพิ่มไปอีก 1 นะครับ จาก 1 ก็เป็น 2 นะครับ ก็ยังทำซ้ำอยู่นะครับ จนถึง 3 นะครับ ตอนนี้มันยังเป็น 2 อยู่นะครับ ก็จะทำซ้ำอีกนะครับ มาทำซ้ำใน repeat until นะครับ เรารับค่านะครับ ในบรรทัดที่ 5 นะครับ number เป็น 7 นะครับ เมื่อ number เป็น 7 นะครับ มากกว่า 0 นะครับ จะไม่กลับไปถามซ้ำอีกในบรรทัดที่ 4 นะครับ บรรทัดที่ 7 นะครับ เอาตัวแปร total นะครับ บวก number อีกครั้งหนึ่งนะครับ เก็บลงในตัวแปร total เหมือนเดิมนะครับ5บวก7นะครับ output total นะครับ ก็นำค่าตัวแปร total นะครับ มาแสดงในช่อง output นะครับ next counter นะครับ counter ก็จะเป็น 2 นะครับ จากเดิมเป็น 2 ก็จะเป็น 3 นะครับ ก็ยังทำซ้ำอยู่นะครับในบรรทัดที่ 2 นะครับ ก็เนื่องจากตัวแปร total นะครับ ยังอยู่ในกรอบของ 1 ถึง 3 อยู่นะครับ ก็จะมาทำซ้ำอีกนะครับใน repeat until นะครับ ซึ่งรับค่ามาเป็น 9 นะครับ ในบรรทัดที่ 5 รับค่ามาเป็น 9 นะครับ number นะครับมากกว่า 0 นะครับ ก็จะไม่ถามซ้ำอีกครั้งในบรรทัดที่ 4 ถึงบรรทัดที่ 5 นะครับ ก็ลงมาบรรทัดที่ 7 เลยนะครับ total บวก number นะครับ 12 บวก 9 นะครับ ก็เป็น 21 นะครับ จากนั้นนะครับ มาทำบรรทัดที่ 8 นะครับ ให้ output ตัวแปร total ออกมานะครับ ก็คือ 21 นะครับ ตัวแปร total มีค่าเป็น 21 นะครับ next counter นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อมันเป็น 3 แล้วนะครับ ก็จะสิ้นสุดการทำงานของ for next นะครับ จากอัลกอริทึมนี้นะครับ ก็จะมีการทำซ้ำภายใต้การทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมี repeat until นะครับ ซ้อนอยู่ใน for อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใน repeat until นะครับ จะมีการแสดงข้อความนะครับ ให้ผู้ใช้กรอกตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ แล้วก็มีการรับค่าตัวแปรนะครับ number เข้ามานะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของ repeat until นี้นะครับ ก็คือจะเป็นการทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผู้ใช้งานจะกรอกจำนวนเต็มบวกนะครับ ถ้าผู้ใช้งานยังไม่กรอกจำนวนเต็มบวกนะครับ ก็จะถามซ้ำนะครับ ให้กรอกอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรากรอกจำนวนเต็มบวกมาแล้วนะครับ ก็จะไม่กลับไปถามซ้ำแล้วก็รับค่าจำนวนตัวแปร number อีกครั้งนะครับ ไฟล์สไลด์นะครับ ผมได้แนบไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ เพื่อให้ได้ฝึกทดลองทำดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ